ครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับร้านยีนคาร์บอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับ อีซูซุปี 2022 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว Z นะครับ เดี๋ยวจะมาติดตั้งแผ่นปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ครับผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับงานแผ่นปิดท้ายนะครับผมสีขาวมุกนะครับ ปี 2022 นะครับตรงรุ่นสำหรับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามา ทางร้านเราได้นะครับผม ขอบคุณครับ